ค่ะกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านพ่อแม่พี่น้อง พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้องๆทุกคนนะจ้ะเมื่อคืนดีใจน้ำเด้อค่ะ ผู้ใดไปเที่ยววันศุกร์นะคะ หายไป64ออก46เนาะค่ะกาเมื่อนี้ก็จะไปต่อรัฐบาลไทยนะคะ งวดวันที่ 16 กันยายน 2567 เนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้เบิกทรัพย์หน้าขี้เบิกทรัพย์พารวยนำแน่เด้อค่ะ ค่ะ คือเบิกทรัพย์ฝันดีอยู่เมื่อคืนนี้ แต่ว่าชุดนี้คิดไว้ในใจนะมักแห้งนะคะ จะเผยชุดที่ชอบพิเศษนะคะ จะเป็นชุด3ตัว 3ตัวตรงโต๊ดนะคะ จะไปหาหยิบลอตเตอรี่นะคะฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยคือสิกลับไปกลับมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องมากน้ำกับสามารถหยิบได้อาจจะเป็นเลขหน้าเลขท้ายลอตเตอรี่นะคะ แต่ว่าเก็งไว้เฉพาะชุด3ตัว เพราะว่าเมื่อคืนตัดออกไปหางหนึ่งคือ462 462มันไปออกอันวันศุกร์แล้ว มันไปออกเลขหน้าวันศุกร์แล้วเมื่อนี้ก็สิเป็นวันบัดนี้สิปล่อยรัฐบาลไทยก่อนเนาะค่ะจังค่อยไปวันจันทร์วันจันทร์สิไหวจังสิได้มือวันจันทร์เนาะค่ะ เป็นกับข่าวรายวันวันจันทร์ให้รอไว้เนาะค่ะ ผู้ใดรอรายวันวันจันทร์นะคะ ส่วนมื้อนี้จะเป็นรัฐบาลไทยเมื่อคืนฝันดีเนาะค่ะ ฝันว่าได้ไป เล่นอยู่กลางแม่น้ำโขงนะคะ แต่ว่าในความฝันหันเป็นที่เจ้าของ เป็นที่เจ้าของอยู่เกาะกลางน้ำโขงเลย ลงไปทั้งใต้สะพานมันละเป็นน้ำเซาะจนดินถล่มเป็นถ้ำเป็นหยังอยู่ใต้สะพานไปหมดเนาะค่ะ เป็นโพรงใหญ่ๆเป็น เขาว่าเขาเอิ่นว่าถ้ำพญานาคว่าซั่นอยู่ใต้สะพานเนาะค่ะ น้ำเซาะหลายจนเป็นถ้ำบักใหญ่บัดนี้ก็ได้กลิ่นอายของดินเนาะค่ะ ดินที่อยู่ในถ้ำยังติดจมูกจนตื่นเนาะค่ะ อันนี้เป็นความฝันนะคะ FC ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับแนวทางก็มีความเสี่ยงเนาะ อันนี้เว้าความฝันสู่ฟังสอบจังตามบ่มักกะผ่านเนาะค่ะเนาะยินชัดอยู่เนาะค่ะก็พิจารณาซอยกัน แต่ว่าหันเมื่อคืนฝันบ่เป็นเลขดอก แต่ว่าเลขนั้นเสี่ยงไว้แต่มื้อแรกแล้วคือ ฝันว่างูจงอางตัวดำลายขาวตัวบักใหญ่แล่นไล่เบิกทรัพย์เนาะค่ะแล่นเบิกทรัพย์ก็แล่นหนีกับหมู่ว่าซั่นหมู่ผู้หญิงนำกันแล่นหลาย ก็เลยว่า เอ้าเลยว่า มันสิมาจั่งใดซั่นดอกคือฝันจั่งซี้ ก็เลยคิดว่าชุดหยิบลอตเตอรี่น่าสิอยู่ในนี่ล่ะ เบิกทรัพย์สิไปหยิบท้ายมันเนาะ ท้ายสามตัวแล้วก็เลขหน้าสามตัว ก็สิมี 924 944 420 041 065 กลับหัวก็เป็น 095 ถ้าบ่ได้ก็สิกลับเอาอยู่ในนี้เนาะ ถ้ามันบ่มีตรงอยู่ในนี้ก็สิหันหัวหันซ้ายเอา ก็สิหันเอาคือ 924 ถ้าบ่มีก็สิอาจจะเป็น 429 จั่งซี้นะ ไปหาหยิบลอตเตอรี่ก่อน มื้อนี้ก็เตรียมพร้อมไว้แล้วเนาะค่ะ ชอบก็จั่งตามเด้อพี่น้อง บ่มักก็ผ่าน อันนี้ก็เป็นความฝันเล่าสู่กันฟัง แล้วก็คิดว่าฝันดี เพราะว่าคันฝันเกี่ยวกับพญานาคนี่ มันมักสิถืกเลขเนาะค่ะ แต่ว่าหั้นในความฝันหั้นเป็นที่เจ้าของอยู่กลางแม่น้ำโขงเนาะ ตีซอยเบิกทรัพย์ก็ได้ หรือเลขเบิกทรัพย์สิเข้าแล้วบ่ ว่าซั่นเด้ เลขเบิกทรัพย์สิเข้าแล้วบ่ ในความคิดว่าเดี๋ยวสิลุ้นวันจันทร์ก่อนว่าวันจันทร์สิได้เลขรายวันวันจันทร์โตใดเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นสิออกบ่ คันเพิ่นบ่ออกก็เฮาก็สิคัดมาไว้รัฐบาลไทยนะคะ งวดวันที่ 16 กันยายน ผู้ใดมักก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ชุดสามตัวชอบพิเศษแม่เบิกทรัพย์ บ่บอกเดี๋ยวสิว่าพลาดเด้ ไปลอยถืกผู้เดียวค่ะ ช่วงนี้ก็ตั้งใจสิสร้างหอธรรมเนาะค่ะ ให้ปู่ให้ย่าเพื่อสายบุญเพิ่นมาไหว้เนาะค่ะ มาไหว้ก็สิได้เข้าสวดมนต์นำ บางท่านมาเพิ่นก็ว่าบ่ทันได้สวดมนต์จักเทื่อว่าซั่น ก็เลยถ้ามาเบิกทรัพย์ก็สิพาสวดมนต์สำหรับผู้บ่เคยสวดมนต์ ผู้ใดประสงค์อยากสวดมนต์ด้วยจั่งซี้นะ ก็สิให้เตรียมพร้อมใส่ชุดขาวมาสวดมนต์พร้อมเนาะค่ะ ก็เป็นลานพญานาคเนาะค่ะ แม่เบิกทรัพย์ เป็นบ้านสวน แต่ว่าข้างหลังจะจัดเป็นสวนพญานาค เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภเนาะ ปู่ย่าอยู่หั่นก็ได้ ปู่ดงในของเฮา ห้างวดแล้วเด้ สำหรับรายวัน สำหรับวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์น่ะ เข้ามาติดๆ ห้างวดแล้วเนาะค่ะ ก็เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภไปสำหรับสายบุญวันจันทร์นะคะ เตรียมถวายไข่ FC พิมพ์ว่ารอไว้เนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้จะปล่อยชุดสามตัวให้พิจารณาก่อน อย่าลืมมื้อสุดท้ายนะคะ มื้อสุดท้ายสิฟันธงเนาะค่ะ ว่าตัวใดสิมา ช่วงนี้จะต้องคัดกรอง นั่งเก็ง นั่งคัดกรองก่อนว่ามันสิ ตัวใดบ่เป็นตามา ตัวใดมันดับ ตัวใดบ่ดับเนาะค่ะ ก็สิเอาเลขสูตรเซียนดับมาพิจารณาใส่นำ เพราะว่าบางทีเฮาฝันมามันไปถืกเลขดับเขาจั่งซี้นะ ถ้าเขาดับอยู่นี่เฮาก็อาจสิลดต้นทุนลง คือซื้อน้อยลงเนาะค่ะ กะสิมีแอดโอปอเพิ่นย้ำให้เบิกทรัพย์มื้อวันศุกร์ว่า 64 เด้อเพิ่นว่า แต่เบิกทรัพย์หั้นบ่คันมักนำเพิ่น มันเถาไปแล้วเนาะ 64 วันศุกร์ ฝันดีเมื่อคืนนี่ล่ะ ฝันเท่านี้ล่ะ กับฝันแต่ปูงูจงอางไล่เบิกทรัพย์หั้นน่ะ ที่แรกไปตอดผู้เฒ่าก่อน เพิ่นไปฉกผู้เฒ่า ผู้เฒ่าล้มลงก็เลยเอิ้น 191 เนาะ บาดนี้ก็เลยมาไล่เบิกทรัพย์อีก เบิกทรัพย์สิเอาโทรศัพท์ไปถ่ายรูปให้หมอเบิ่งว่างูอิหยังกัดคุณยายว่าซั่น มันละไล่เบิกทรัพย์ เบิกทรัพย์กับหมู่ผู้หญิงผู้หนึ่งแล่นเฮียงกันแล่นไป ก็บ่แน่เด้ อาจจะเป็น 924 944 ก็ได้ เคยฝันยืนเฮียงกันกับหมู่ มันซื้อ 24 มันออก 44 ก็บ่แน่ นี่สิมักอยู่ 44 งวดนี้นะคะ แล้วก็ 420 มาแต่ไส ฝันมื้อวานนี่วันศุกร์มันบ่ออก ฝันว่าได้รางวัลที่ 1 420 แล้วก็ 041 เนาะค่ะ ก็เลยว่าสิมาอีกบ่ ซั่นดอก ลองหยิบลอตเตอรี่มาเสี่ยงเบิ่งก่อน ฝันดีสิบอกเอฟซีอีกเด้อ เอาไปเบิ่งเลขนำกันว่าสิไปซื้อชุดใดเนาะมื้อนี้ ค่ะ ติดตามไปทุกๆ คลิปนะคะ จนโค้งสุดท้ายนะคะ ก็มีหลายสำนักหลายอาจารย์ เอาไปเก็งใส่กันก็ได้เนาะ แต่ตำบักหุ่งเมื่อคืนนี่แซ่บแซ่บแซ่บมาห้างวดแล้วเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งเลขนำ นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สิไปหยิบลอตเตอรี่มื้อนี้เนาะ เลขหน้าเลขท้าย อาจสิได้รางวัลที่ 1 ก็บ่จัก เบิ่งพาเอฟซีเบิ่งคักๆ ก่อน ชุดหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ชอบจั่งตาม บ่มักกะผ่านเนาะค่ะ คือมื้อนี้สิเล่นสามโตเลย 924 944 420 041 065 กลับหัวเป็น 095 เนาะค่ะเนาะ ก็มาลุ้นกันว่าสิไปหยิบได้บ่ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องมักตัวใดคอมเมนต์มาบอกเบิกทรัพย์หน่อยเด้อ ตัวใดเข้าท่า ตัวใดเป็นตามา ตัวใดบ่เป็นตามาเนาะ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ ว่าจะมาหรือไม่มาชุดนี้นะคะ อันเป็นการคำนวณเลขเนาะค่ะ อาจมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับแนวทาง มีความเสี่ยง อันนี้เบิกทรัพย์ว่ามักส่วนโตเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องสายบุญที่เคยร่วมบุญกับเบิกทรัพย์ฟังเนาะค่ะเนาะ หรือว่าฝันเกี่ยวเบิกทรัพย์ หรือว่ามีเลขดับกะโทรบอกเบิกทรัพย์ได้เด้อค่ะ 0928618214 นะคะ